สวัสดีครับท่านผู้ชมมื้อนี้ก็มาพบกับผมอีกแล้วฟังสายฟ้าพารวยด้วยครับมื้อนี้ก็มีโอกาส ได้พาท่านผู้ชมมา ตามตัวปู่46นะครับ
ฝันแล้วแต่ว่าก็ให้ FC ตีเอาเด้อบ่ได้แต่ปู่ตีเด้
เดี๋ยวสายฟ้าเอาไง
ให้ได้ปู่ตีบ่แม่นมื้อนั่นล่ะ
เนาะไอ้ FC มันตีนำ
FC ตีเอาแปลเอานำ เออปู่ฝัน ก่อนที่ไปเอาอันปู่นาคนั่นล่ะนี่ ก็เลยฝันว่าอัน พญานาคสามองค์ฟ้อนเกี่ยวกัน เออ เพิ่นว่าให้เอามาก่อนสามเศียร ห้าเศียร เก้าเศียรเพิ่นว่าเพิ่นให้เอามาก่อน
ค่ะ
สามองค์มันเพิ่นเลยว่านั่นอีกอันเจ็ดเศียรนั่นต้องเอามาทีหลังเพิ่นว่า คำว่าเจ็ดเศียรมาทีหลังนี่ มันจะเป็นสุดท้ายอยู่ในเลขเจ็ดนั่น แม่นบ่
แม่น
ให้ตีเอาที่ปู่
เออ บาดนั้นก็มีผู้ชายสามคน หรือสองคนนี่แหละแต่ว่าเป็นภาพนิมิตเนาะมันก็บ่ชัด นั่งอยู่กับอันปู่นาค เพิ่นว่าเพิ่นถือศีลแปด ปู่ก็เลยแปลมาว่า 28 38 48แล้วก็377ที่ปู่แปลน่ะ
โอ้
เกี่ยวกันเนาะ
เออเกี่ยวกัน
77
แต่ว่าตัวมักนี่มัน37เพิ่นแล้วว่า มันเคยเป็นจังซั่นนะ
ค่ะ แต่ปูให้สูตรนี่ ให้ไปก่อนบางหันเนาะที่มันทำคลิปนั่นก็คือ 7 กับ 8เนาะ
เออ7กับ8เป็นเลขวิ่ง
7 กับ 8เป็นเลขวิ่งปู เมื่อนี้ ปูกับฟัน
เออฝันแล้วเพิ่นละตั้งตองวดเพิ่นละปู่ฝันตั้งตองวด
ค่ะ
ให้ FC แปลเอาโลด เขาจะแปลเพื่อกันนะ
งาน
อีกอย่างหนึงคือว่าผู้ชายสองคนหรือสามคนนี่ถือศีลแปด ให้สังเกตดีๆว่าน้ำผู้ชาย ระวังดีๆตัวนี้ตัวหนึ่ง
ห้าที่
เออนี่ล่ะระวังดี
587
ๆแต่ว่านั่น ส่วนมากนี่มันจะไปออกกันศีลแปด กับคนสองคนสามคนนี่ส่วนมากจะไปออกแบบนั้น
ก็ตี82 83แล้วซะ
อัน84 48คือกันไว้
กันไว้เนาะ
กันไว้ แต่ว่าตัวปู่มากเนี่ยปู่มากกัน482เลขบน
โอ้มันมักคือหลักวังคือกันละ28ได้คือกันมาเลย
82 482
482
เออเดี๋ยวกาวันเขียนลงไปดอก482นี่ล่ะ
แต่ว่ามักมันอยู่มักอยู่แต่ว่ามันไทยกันได้ตัวนี้ล่ะในฝันในเมื่อคืน
เออนั่นล่ะ
ว่ามันถึกแล้วล่ะ
เพราะว่า
มันเข้ากับเพิ่นเพิ่นก็บอกมันไทยจังซี่เพิ่นก็บอกเลยนะ จะได้มาฟันเกี่ยวเนาะ ฟันเกี่ยวเพิ่นเห็นเพิ่น
แต่ว่าคันได้เจ็ดเสียมาแล้วจังสิ
ใส่นิมิตหาเพิ่น
จังสิมาเฮ็ดอันซื้ออันมาซื้อนี่มาแต่ง เดี๋ยวได้ถาม ท่านนี่ถามดอกเฮ็ดแต่แน่ๆ
ค่ะ
ให้เดี๋ยวจะกล่าวมาให้ได้ก็ได้ดอก
โอ้ย
อ้าว ผู้เชี่ยวชาญเนาะ
สิว่าผิดพิธีทำได้อยู่ เกิดขึ้นคู่ก่อนผู้ละนั่งสีมาเนาะ แปดยังก่อผู้ชายสองผู้ชายสามบ่ปู่
82 8 แล้วก็ 83 84
83 84 เนาะ แต่ว่าคันปู่ติดเจ็ดปู่ก็ให้ 377 บ่ปู่
เออ 377 ที่ปู่นั่น
สามตัวเนาะ โอ้ งามเด้ มักนำอยู่นี่ปู่นี่ 377 นี่
แต่ว่าตัวหนึ่งบาดนี้เด้อ พอดีซื้อพญานาคมาแล้ว ซื้อมาวันเสาร์วันบ่
ค่ะ
แล้วก็มีเสียงมา มีเสียงมาบอก เสียงมาบอกว่าซื้อลอตเตอรี่
อ๋อ
เพิ่นว่าลอตเตอรี่หกตัวสิมีรางวัล เพิ่นบอกซ้ำนี่ล่ะ
ลอตเตอรี่เนาะ
เออ เพิ่นว่าลอตเตอรี่ เขียนลงไปเลยได้หันสิบอก เพิ่นว่า 777 447 เพิ่นว่ามันสิมีรางวัล
รางวัลที่หนึ่งนั้น
จักรางวัลใดเพิ่นบ่บอก เพิ่นว่าตอน
โอ้ย คือรางวัลที่หนึ่งเลยเนาะ
ให้ซื้อลอตเตอรี่ไปเนี่ย มันมีรางวัล เพิ่นว่าจั่งซี้ เพิ่นบอกว่าจั่งซี้ล่ะ
แสดงว่าแม่นแล้ว กูฟันคิวแล้ว
เพิ่นว่ามันสิมีรางวัลอยู่ในเลขกันหกตัวนี้ เพิ่นว่า เพิ่นบอกกันนะ แต่ว่าสิไปหา
ตัวเลขก็
777 447 นี่ล่ะที่เพิ่นบอกว่าเลขมันมีรางวัลอยู่ในหกตัวนี้ เพิ่นว่า
กระดาษบ่มีจักแผ่นบ่
โอ้ย นี่แหละป้า ลอตเตอรี่งามพอเลขเนาะ
นะ ถือว่าความฝันให้เบิ่งนำคลิปนี้พร้อมเนาะ เพราะว่าฝันอยู่นี่ล่ะ ฮอดมื้อแล้วนะ สิเว้าความฝันสู่ฟัง
เดี๋ยวจะกล่าวฝันแม่นแน่ดอก
นิมิตแล้วว่าได้คือฝันเนี่ย นิมิตเลย ซื้อเลขมาแล้ว ฝันดี พร้อม ฝันภูมินี่ล่ะ ก็เลยว่าสิมาเปิดปากอยู่ภูมินี่ล่ะ เนาะ เอาถือไว้ดู ปวดแขนแฮงแท้วะ หนัก สิเว้าเรื่องเลขให้ฟังเนาะ นิมิตมาหาเพิ่นอยู่นี่ล่ะ มาถ่ายทำเลข เห็นเพิ่นใส่ชุดสีชมพูอยู่เทิงๆ นี่ล่ะ พากันตัดต้นไม้ต้นนี้ลง มันเป็นภูมิ แต่ว่าเพิ่นอยู่เทิงหั้นแหละ แต่เพิ่นก็นั่นอยู่ มีสามเศียร พญานาคสามเศียรอยู่หั่นเนาะ มาถ่ายคลิป เลขกันอยู่ต้นไม้นั่น มันเป็นตัวนี้เด้บัว มันเป็นตัวนี้ เลขอยู่ต้นไม้เด้ ที่ถ่ายในความฝันนี่
เนี่ย
บาดนี้เลขสามตัวเพิ่นให้สามตัวแล้วยังจำได้อยู่เด้ อยู่ภูมินี่เด้ เพิ่นให้ตัวนี้เด้ แต่ว่าเบิ่งตัวเลขกับปู่เด้อ อันนี้บ่ทันได้บอกปู่เด้ แต่ว่าอันนี้คือเข้าสถานการณ์เลยนะ เลขนี่นี่ เพิ่นให้สามตัวเด้ เพิ่นให้ตัวนี้ เลขอันนี้ หนูก็เลย มันเข้ากันกับ47ปูแล้วแสดงว่าเพิ่นให้ตัวเดียวกัน
ตัวเดียวกัน
แต่ว่า ความลักษณะนี่7กับ1สิเป็นตัวเดียวกันหรือเปล่าพุ่มอยู่นี่ยังบ่ฮู้ว่าสิเลื่อนขึ้นเลื่อนลงหรือเปล่ามันก็เข้าไปกับ14อยู่แล้วแม่นบ่หนูก็เลยซื้อ41กับ47ไว้ตอนนี้เด้ หนูถ้าไม่ได้ให้ฮู้จักว่าอยู่ต้องถามปู่ได้ว่าผู้เพิ่นให้ขึ้นหรือให้ลงแต่ว่าถ้าเพิ่นตรงๆนี่คือตรงๆเลย
<laughs> อัน ไอ อันนี้เนี่ยปู่บ่ได้บอกไผได้เนี่ย นี่
หนูก็บ่ทันได้เว้าคือกันเด้หนูบ่เว้าอะไรเด้เลย
เมื่อเช้ามดแนวก็มาปู่กับพ่อได้บอก มามือว่านมือก่อนกับปู่กับพ่อได้บอก นี่อัน6ตัวที่เพิ่นว่ามันมีรางวัลนี่
ครับ
นี่เพิ่นว่าเลข6ตัวมันสิมีรางวัลอยู่ในนี่เพิ่นว่านี่ นี่เพิ่นบอกให้ไปซื้อลอตเตอรี่
หนูว่าสิซื้อลอตเตอรี่นี่แหละนี่
นั่นล่ะ
แต่ว่าหนูเพิ่นเอาเก้าใส่นำเก้าสี่
แต่ว่าผู้เพิ่นนี่ ผู้อยู่นี่ได้สิบอกเด้อ บ่ขึ้นบ่ลง
แต่ว่าเลขมันสิ
แต่ว่ามันสิกลับไปซื้อ
จากไอ้ เป็นคือจังอัน1เป็น7จังซี่บ่ เป็นคือจังอยู่ เฮียนบ่จาก8ก็เป็น3จังซี่
บ่
แต่ว่า1กับ7นี่เพิ่นให้ของหนูมันสิเป็นเสียงเลยแล้ว
คือ คันว่าเกียรก็คือเกียรเลยบ่เปลี่ยน คันอยู่นี่คันพูดอยู่นี่เด้
แต่ว่านี่แหละมันเห็นคักเลยแต่ว่าแดงจึ้งเครื่องนี่ละ ปู้ย เลขปูนี่มันเข้าแล้วตัวดึงเดียวมาเห็นแต่ไกลๆบ่เด้ไอ้นั่นไอ้
<laughs>
ตัวนี้มันออกยากตัดทิ่มไปเลย แต่ว่าความฝันนี่มันจะมีอยู่ตัวนี้บาดนี่ นี่เพิ่นไห้เด้เพิ่นไห้เลยเด้ คือพญานาคนี่ล่ะ เสี่ยวเพิ่นมาคือเพิ่นอยากมาอยู่นำกับบ่รู้นี่ นี่ ให้ทำนี่ล่ะ แดงจึ้งครึ่งเลยแบบ
นี่นะ
แต่ว่ามันมาเข้าไอ้เลขตัวนี้ปูซื้อแล้วก็เลยนั่นนี่มันมาเข้าตัวนี้ซื้อไว้แล้ว
เขาของปูทั้งสองคู่เลยจะดีวะเนี่ย
นั่นล่ะมันมาเข้าเด่นของปูตัวนี้มานี่แต่ว่า
เขาตัวเด่นนี่แหละ
อีกเจ้านึงนี่ เขาว่าเอาศูนย์ตัดทิ่มแต่ว่าหนูก็ยังซื้อคือเก่า
บ่
เพราะว่าเพิ่นให้แล้วให้เลย
เรียกกันเพิ่นให้นี่
ท้ายติดแดงจึงครึ่งเลยนี่อยู่นี่ล่ะอยู่นี่ล่ะ
ต้องซื้อไว้เลยกันเพิ่นให้เพราะว่าผู้มันนี่บ่มีพลาด แล้วก็บ่มีขึ้นมีลง ส่วนมากสิบ่ขายกลับซั่นเด้
เห็นบ่
บ่ขายกลับเด้
แต่ว่าลอตเตอรี่นี่สิไปซื้อไว้ แต่ว่าไอ้47นี่หนูซื้ออยู่แล้ว ก็เลยโอ้
เพราะส่วนมากบ่ขายกลับ
ว่าสิมานี่ล่ะมาโอ้นี่มันขึ้นได้มาอีหลีมาอีหลี มัน
เด้
มาเห็นเพิ่นพุ่นเด้ว่ามันธรรมดาเด้ แล้วมาเห็นผู้ชายผู้หนึ่งแล่นอยู่นี่ล่ะใส่กางเกงสงสัยสิเป็นปู่บ่มาอยู่นำ แม่นบ่ปู่
นี่เพิ่นอยู่นี่ประจำ
แม่นบ่ผู้ชายเด้
ปู่อยู่นี่ประจำ
เพิ่นแล่นเข้าไปแน่นำหาปู่อยู่นั่นประตูนั่น เพิ่นนี่นั่งอยู่เพิ่นก็แล่นไปพุ่น
หามีอิหยังมาปู่นี่เพิ่นสิไปเอิ้นรถมีผู้ชายอยู่นี่ ผู้ชายสามคนอยู่นี่ เพิ่นจะอยู่นี่ประจำ
แต่ว่าเห็นอยู่เห็นเพิ่นอยู่นี่ล่ะแล้วเพิ่นก็แล่นไปหั่นแล่นไปหาปู่นี่ แต่ว่ามันปูดหรอกแต่ว่าเรียนไปอยู่มา
นั่นแหละ นี่แหละตัวเนี้ย
อันนี้ก็ความเชื่อส่วนบุคคล เนาะ
เป็นแนวทางเนี่ย
อันนี้เป็นเรื่องเลขฝันดอกนี่สิมาเปิดได้คลิปนี่ล่ะเพราะว่ามันเปิดต้องมาเปิดภูมิเพิ่น
เลขฝันเพราะว่าเพิ่นเลยมาเปิดพวกมันฝันเจียวนี่
แม่น
เดือนเก่ามันเจียวฝันเจียวอยู่นี่เพิ่นเลยมาเปิดตัวนี้ นี่เลขเพิ่นฝันนี่เดือนเก่านี่
ฝันในอยู่
เรียกปูงวดนี้เรียกปูเนาะครับ
นั่นนี่ของปูเนี่ยอันปูแปลมาปูฝันนี่กันนั่น
ครับผม
แปลเลขแปล ปูฝันบอกความฝันอีกจากรอบนึงไง
ที่แรกฝันว่าพญานาคฟ้อนเจ้ากันสามองค์ บัดนี้ก็มีผู้ชายสองหรือสามคนนี่ล่ะเพิ่นว่าเพิ่นถือศีลแปด นั่งเฮี้ยงพญานาคอยู่นำกัน ให้ FC นี่ไปแปลเอา แต่ปูแปลว่าแม่น
ค่ะ
อันปูแปลมาปูก็แปลตัวนี้แล้วนี่ อันผู้ที่สี่แลนมารุ่น อันมาร่วมกับอันผู้ถือศีลแปดเนี่ย ผู้แล้วเอาสี่ใส่482
งามเหมือนกันไหมงามงาม
บานนี้อัน3747นี่ผู้ใหญ่มันเป็นลาง
แม่นบ่
เพราะว่าพญานาคฟ้อนเจ้ากันนี่เพิ่นสิฟ้อนอยู่ในน้ำมันบ่ มันฟ้อนอยู่ในน้ำเด้
ลางเพิ่นหรือลางเฮาคือหมดก่อนเห็นบ่
จักแล้ว
เพิ่นให้เฮาตัวใดแปดแปด ไง เพิ่นให้เฮาเลย829บ่ 98 829
829
นั่นล่ะลางเพิ่นหรือ
ขาดเจ็ดเศียรที่ครับ
ขาดเจ็ดเศียร
โอ้เรียกอยู่เสาเด้มัน
คือเสากับวิ่งคือกัน
เอาเสาเดี๋ยวมันขังตัวเสา
เสานี่ขังขนาดเนาะปูเนาะ
เลยคือเสาน่ะ นะฮะ มันก็คือกันเบิดนั่นล่ะแต่ว่า หาซื้อลอตเตอรี่อยู่
งวดก้อนนี่ครับนี่
เดี๋ยวว่ากัน
ป๊าด
เขาไล่มาหาหมดตัวแนวจะว่าเรียกพูดออกตรงพักเราเลยมันก็ใส่เลยว่า
พวกผมหมดแล้วเนาะ ผมหมดงวดที่เจ็ด
งวดที่เจ็ด งวดเขาเลี้ยงใส่
ครับฝาก นำด้วยนะครับ ผู้ใดอยากเป็นเจ้าภาพ
ผู้แปลแม่นมัน
ร่วมถวายพญานาคกับปู่
ว่าในใจเอฟซีแปลเอา ความฝันพูดแล้ว แต่เป็นนอนกับฝัน
ครับสำหรับคลิปนี้ผมก็ขอตัวลาขอจบคลิปเพียงส่ำนี้นะครับ ฝากกดไลค์กดแชร์ให้สายฟ้าพารวยนำแหน่เด้อครับ ขอบคุณครับ